หล่อเท่ดุดันนะคะสำหรับ Ford Everest Sport นะคะ กับชุดแต่งสุดพรีเมียมจะเป็นยังไงเดี๋ยวน้องเอิญพาชมค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วนี่อยู่กับช่องเอิญขาย Ford นะคะ วันนี้น้องเอิญอยู่ที่ Ford อาร์เมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้าอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้น้องเอิญจะพาชมนะคะ Ford Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะคะ กับชุดแต่งที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะคะ จะเป็นอ่าตัวไหนบ้างเดี๋ยวน้องเอิญจะพาชมเนาะสำหรับในตัวของ Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับในตัวของเกียร์ออโต้ หก สปีดนั่นเองนะคะ และในตัวของการเพิ่มแพ็กเกจนะคะ ก็คือเพิ่มในตัวของออปชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการขับขี่หรือระบบความปลอดภัยนะคะ ที่อยู่ในรุ่นท็อปก็คือในรุ่น Everest Titanium ของเรานะคะ มาสู่รุ่น Everest Sport นะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด รายการเลยนะ อย่างเช่นในตัวของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะคะ และราคานะคะตัวน้องจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้ขายเพียง หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หรือคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นในตัวของชุดแต่งรอบคันนะคะ มูลค่า หนึ่งแสน นิดๆนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวน้องเอิญจะพาชมเลยนะ และจะแปลกตาขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอะอย่างแรกเลยนะคะ ด้านหน้าในตัวของ Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจของเราอะ ด้านบนจะเป็นในตัวของตัวหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่าเอเวอเรสต์นะอยู่ตรงฝากระโปรงทำให้ในตัวของฝากระโปรงของเราไม่โล่งจนเกินไปนะคะ เพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะ ให้ดูสะดุดตากับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ และลงมาเป็นในตัวของกระจังหน้าวิกเตอร์นั่นเองค่ะ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยส่วนด้านหลังจะเป็นในตัวของตะแกรงนะคะรูเล็กๆเนาะเหมือนเป็นรังผึ้งนั่นเองนะคะ อยู่ทางด้านหลังนะคะ ระบายในตัวของความร้อนจากด้านในห้องเครื่องได้ดีเลยนะ และด้านบนเป็นในตัวของไฟตกแต่ง สาม จุดนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request มาเป็นสีส้มนั่นเองนะคะ หรือลูกค้าชอบเป็นในแบบสีขาวก็แจ้งเพิ่มเติมเข้ามาได้ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เพราะว่าเป็นในตัวของไฟติดตั้งเพื่อเพื่อเพื่อความสวยงามนั่นเองเนาะอะ และลงมาตัวม้าจะเป็นม้าใหญ่นะคะ สีเงินแบบนี้เลยตรงกลางกระจังนะคะทำให้ในตัวของกระจังหน้าของเราดูไม่โรนจนเกินไปนะอะและมาด้านข้างก็จะเป็นในตัวของไฟนะคะ ทรงหยดน้ำตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ไฟทรงหยดน้ำจะเป็นสีขาวนะ ตัวนี้ก็เป็นในตัวของไฟตกแต่งเหมือนกันนะคะ จะติดพร้อมกับในตัวของไฟด้านหน้าสามจุดของเรานั่นเองนะคะ และลงมาด้านล่างอะ ที่บอกว่าไม่เหมือนใครด้านล่างก็จะเป็นในตัวของสเกิร์ตชุดแต่งที่เป็นแบบชุดวายนั่นเองนะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ซึ่งรับกับในตัวของด้านข้างแม็กยางนะคะ แล้วก็accessory ต่างๆ ที่เราติดตั้งเข้าไปในตัวรถที่น้องเอิญกำลังจะพาชมนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพาดูด้านหน้าก่อนว่ามันดูมีมิติขนาดไหนนะคะ และดูหล่อขนาดไหนนะสำหรับใน คันนี้นะคะ แต่ว่าแล้วแต่ตามไลฟ์สไตล์ของคนขับนะคะ ลูกค้าบางท่านชอบไม่เหมือนกันนะ ถ้าชอบแบบชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ แบบเรียบๆก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ น้องเอิญก็มีในตัวของแบบชุดแต่งให้ดูนะมากมายหลายแบบนะคะอ่ะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่ง วาย นะคะ มีในตัวของแผ่นนะคะ ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสติกเกอร์เนาะเขาเรียกว่าเป็นแผ่นตาชุดแต่งของเขานั่นเองนะคะคำว่า วาย อยู่ตรงนี้นั่นเองนะมีการรับประกันให้กับคุณลูกค้านะโอกของเขาก็จะเป็นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ ยี่ห้อของเขาเนาะเป็นชุด วาย นะคะ เป็นบุ๋มลึกเข้าไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัดกับในตัวของเอ่อสีที่ออกเป็นสีเทานะคะแลมโบนั่นเองนะคะ ด้านหน้าก็จะได้มาในรูปทรงแบบนี้เลยนะคะและมีในตัวของเว้าเซนเซอร์ชุดแต่งนะคะอพอดีเลยไม่ได้บังในตัวของเซนเซอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะทำมารองรับกับในตัวของเซนเซอร์ตัวรถเราที่มีอยู่ทางด้านหน้า สี่ จุดเลยนะ และสีของเขาก็จะเป็นสีดำด้านตัดกับในตัวของสีดำเงาของตัวรถของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็มีในตัวของไฟตัดหมอกที่เป็นสีขาวนะคะ มาให้เราด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกก็จะเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยเราด้วยนะคะ เราเลี้ยวขวา ไฟตัดหมอกติดขวา เราเลี้ยวซ้าย ไฟตัดหมอกติดซ้ายนั่นเองนะคะอ่ะและขึ้นมาด้านบน ด้านบนตัวนี้เปลี่ยนทั้งโคมนะคะ ก็คือเปลี่ยนในตัวของไฟนะคะ daylight นะ จากปกติเป็นสีขาว แต่คันนี้ลูกค้า request มานะคะ ว่าเปลี่ยนไฟ daylight ให้พี่หน่อยพี่อยากได้เป็นสีส้ม จัดให้เลยค่ะอ่ะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนทั้งโคมมาเลย แล้วก็มีการ wrap สีชานะคะ ในตัวของไฟให้กับคุณลูกค้าด้วยนะ แล้วก็ไฟด้านข้างนะคะ ที่เป็น daylight ก็ติดเป็นสีส้มนั่นเองค่ะ แล้วก็ไฟด้านในเป็น แอล อี ดี เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ใช้งานอัตโนมัติเหมือนเดิมนะ เวลาเราอยู่ในที่มืด ไฟด้านหน้าติดให้ เวลาเราอยู่ในที่สว่างไฟด้านหน้าดับให้นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนเดิมนะ แต่ว่าที่เราเปลี่ยนโคมเพราะว่าเราเปลี่ยนในตัวของไฟ daylight ของเรานั่นเองก็คือไฟวิ่งกลางวันนั่นเองเนาะ ก็จะรับกับในตัวของ สาม จุดของเราไปเลยนะคะ แล้วก็ติดในตัวของครอบกันรอยนะคะ ในตัวของครอบไฟด้านหน้าเป็นสีดำด้านให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะคะ ด้านหน้าก็จะองค์ประกอบโอเคเลยนะ รับกันมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันมา สำหรับในตัวของด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตัวคิ้วล้อแบบ สาม นิ้วนะ เป็นฟันเฟืองนะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบนูนนะคะ มาพร้อมกับในตัวของชุดแต่ง วาย เลยนะคะ ก็จะรับกับในตัวของแม็กยางของเราด้านล่างมากๆเลยนะคะสำหรับในตัวของ Everest Sport นะคะ แม็กยางเดิมเขาจะเป็นยางกูดเยียนะคะ ขอบ ยี่สิบ นิ้วเหมือนกันนะคะ ในตัวลายแม็กเขามันจะเป็นดำเงาเนาะตัวนี้ up size มาเป็น ยี่สิบ เหมือนเดิมนะ แต่เปลี่ยนในตัวของลายแม็กแล้วก็เปลี่ยนในตัวของดอกยางนั่นเองนะคะอ่ะ สำหรับในตัวยางนะคะ ที่เราติดให้ก็จะเป็นตัวดีเซนติเนาะเป็นดอกยาง เอ ที วิ่งได้ทั้งถนนเรียบแล้วก็ถนนขรุขระเลย ดอกยางของเขาก็จะมีความใหญ่นะ แต่ว่าใหญ่ไม่มากไม่เท่ากับ อาร์ ที นะคะ ตัวนี้ก็เสียงรบกวนด้านในห้องโดยสารค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ เปลี่ยนเป็นลายเขากวางนะคะ แบบนี้เลยสีดำเงานะคะ รับกับในตัวของตัวรถและชุดแต่งเรามากๆเลยนะคะ เพิ่มความออฟโรดความดุดันนะคะ ความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูแล้วคือแบบว่าไม่ตลกนะก็คือครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สเปคอยู่ที่ สอง เจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะสำหรับช่วงล่างก็จะเป็นวัดลิงนะคะ ตัวนี้ให้ความนุ่มนวลนะคะ ด้านในห้องเครื่องได้เอ้ยด้านในตัวรถของเราได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าช่วงล่างก็จะเป็นวัดลิงนะเป็นช่วงล่างเดียวกันจนถึงรุ่นเอเวอเรสต์ตัวท็อปเลยก็คือตัวไทเทเนียมนั่นเองนะคะ ไม่ได้เซ็ตโหลดลงหรือว่ายกขึ้นแต่อย่างใดเนาะตัวนี้เอ่อเป็นช่วงล่างเดิมๆของเราเลยนะคะ พอแต่งออกมาแล้วก็จะเอ่อรูปทรงด้านข้างเป็นแบบนี้เลยนะอ่ะ และขึ้นมาด้านบน กระจกเราเป็นปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นพับไฟฟ้าด้วย มีในตัวของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามองรอบคันแสดงผลที่หน้าจอกลาง อยู่ตรงติ่งกระจกนั่นเองนะคะสำหรับในรุ่นของ Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะ และมีในตัวของ blind spot นะคะ เตือนจุดมุมอับรถด้านหลังเนาะอยู่ตรงมุมกระจกนั่นเองนะคะ คันนี้ก็ติดตั้งตัวฟิล์มนะคะเซรามิกอย่างดี มีในตัวของกันรอยนะคะกุญแจเป็นแบบรีโมทอัจฉริยะ และ signature ของเรานั่นก็คืออะไรด้านล่าง ที่ลูกค้าเห็นหายไปไม่ได้หายไปไหนนะคะ อัปเกรดนะคะ จากตัวบันไดเดิมเป็นบันไดไฟฟ้าในแบรนด์ของ Hamer เลยนี่ รับน้ำหนักนะคะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ เกินกว่านั้นได้นิดหน่อยนะคะ แถบสีของบันไดนะคะ จะเป็นสีรุ้งแบบนี้เลย เลือกได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีในตัวของแอปนะคะ ของตัว Hamer ใช่ไหม ปรับในตัวของเฉดสีนะคะ ของบันไดได้นะคะ เวลาเราเปิดมันก็จะกางออกมาให้ เวลาเราปิดประตูก็จะหุบให้นั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองปิดให้ดู ปึ๊บ แบบนี้เลยใช้งานสะดวกสบายเป็นในตัวของบันไดไฟฟ้าแบรนด์ Hamer มีการรับประกันให้กับคุณลูกค้าเหมือนกันนะคะอ่า หล่อเท่เลยนะ แล้วก็มาดูองค์ประกอบด้านในกันดีกว่า สำหรับด้านในในรุ่น Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรับได้สี่ทิศทางนะคะ หน้าจอปัดด้านหลังนะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะคะ สามารถดูในตัวของโหมดการขับขี่อัตราเฉลี่ยสิ้นเปลืองของน้ำมันได้นะคะ และหน้าจอกลางนะคะ Sync โฟร์ เอ นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้เลย กดดูข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับตัวรถผ่านทางหน้าจอได้นะคะ และในตัวของกล้องถอยหลังกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจะเด้งขึ้นที่หน้าจอของเราหมดเลยนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่ให้ลูกค้าทั้งหมด สี่ โหมดนั่นเองนะคะ มีโหมดประหยัดลากจูงถนนลื่นนะคะ แล้วก็ในตัวของโหมดปกตินั่นเองสามารถปรับโหมดตามสภาพท้องถนนของเราได้เลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นคุมโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ มีตัดลายไม้นะคะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตด้านในมากยิ่งขึ้นเนาะเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ และเรามาดูด้านหลังกันค่ะสำหรับตัวข้อฝาถังน้ำมันก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีด้านนั่นเองเนาะตัวถังน้ำมันของเรานะคะ ก็จะจุได้ทั้งหมด แปดสิบ ลิตรนะคะ เป็น รถ Ford ที่มีถังน้ำมันขนาดใหญ่นะสำหรับในตัวของอัตราเฉลี่ยการสิ้นเปลืองนะคะ เวลาเราอยู่ในที่รถติดประมาณ สิบสาม โลลิตรนะคะ เวลาเราอยู่ต่างจังหวัดวิ่งออกต่างจังหวัดเนาะ สิบสี่ สิบห้า โลลิตรได้เลยนะคะ แนะนำเติมเป็นในตัวของดีเซล บี เจ็ด นั่นเองเนาะแล้วมาด้านท้ายจ้ะสำหรับด้านท้ายไฟท้าย signature ของเรายังอยู่นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นไฟท้าย signature อยู่แล้วนะคะ จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะ เพิ่มเติมก็คือติดตัวคำว่าเอเวอเรสต์มีไฟนะคะ เวลาเราถอยจะเป็นสีขาวเวลาเบรกจะเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ อยู่ตรงคาดกลางตัวนี้นั่นเองเนาะจะเป็นครอบเข้าไปนะคะ ไม่ได้ถอดอุปกรณ์นะคะ ด้านในของไฟของเราออกนะคะ แล้วก็มีในตัวของกล้องถอยหลังมาให้เนาะสำหรับด้านหลังก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ ที่เป็นในตัวของชุดแต่งของชุด วาย นั่นเองตัวนี้จะไม่มีตัวท่อคู่นะ จะเป็นแบบว่าทรงเรียบๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ไม่มีตัวท่อหลอกมาให้เนาะเป็นสีดำด้านนะคะ ก็จะตัดกับในตัวของสีตัวรถเรา มันจะดูหล่อไปอีกแบบ แต่มันไม่แปลกนะพี่ๆลองดู มันจะดูหล่อไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็มาชูในตัวของท่อนะคะ ที่เราติดเพิ่มเติมให้ลูกค้านะ เป็นตัวของท่อคู่นะคะ ตัว เอช เค เอส นะคะ ตัวนี้จะรองรับกับในตัวของเอ่อถัง AdBlue ของเรานะ ที่มีมากับตัวรถนะคะ ซึ่งรถเรามันผ่านผ่านมาตรฐาน Euro Five เนาะจะมีตัวถัง AdBlue มาด้วยนะคะ ตัวท่อก็จะรองรับเหมือนกันนะคะ เป็นตัวของ เอช เค เอส นะคะ เป็นปลายคาร์บอนแบบนี้เลย ออกทางด้านข้างนะคะ เป็นท่อคู่นั่นเองนะอ่าแล้วก็สำหรับในตัวของ Everest Sport ก็จะได้เป็นตัวฝาไทยฝาท้ายไฟฟ้านะคะ มาอยู่แล้วนะ เปิดได้จากทางด้านหลังจากทางรีโมทจากทางคอนโซลนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดได้เลยนะ แล้วก็ปิดลงปึ๊บ หล่อๆรอบคันแบบนี้ไปเลยนะคะ แถมฟรีนะคะ ชุดแต่งนะคะ รอบคันแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจสามารถทักหาน้องเอิญได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ นะคะ หรือว่ามาหาน้องเอิญได้ที่ฟอร์ดอาเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ สนใจข้อเสนอนะคะ ทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนปรึกษาก่อนไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนกระบะหรือว่าเอเวอเรสต์นะคะ มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ มากมายหลายแคมเปญเนาะพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกขึ้นมารับรถนะคะ น้องเอิญมีบริการส่งมอบให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็อย่าลืมนะคะ โทรหาน้องเอิญได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ นะคะ วันนี้น้องเอิญขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องเอิญด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรส่งมอบคันไหนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ